ครับผมหลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ EP ที่แล้วทำการประกอบข้อเข้าไปใส่แข้งแล้วว่ามันใช้ได้นะครับ มันใช้ได้ปกติ คราวนี้เรามาเจอปัญหาใหม่นะครับ ของการ ทำข้อแดชใส่โนวานะครับ ปัญหาใหม่คือ <coughs> ตอนที่เรากลึงข้อนะครับทำข้อเหลาข้อนะครับ เราไปก๊อปข้อบีดเพราะว่ามีความตั้งใจแรกของเราเราจะใส่ข้อบีดนะครับ เสร็จแล้วคราวนี้ข้อบีดกับข้อเทน่าโนวาเนี่ยมัน ระยะฝั่งแขนจานไฟเนี่ยตรงเฟือง2ทีครับ มันจะขยับมานิดนึง ซึ่ง ผมคิดว่าในหลายๆคน ก็เคยมา compare กันแล้วนะว่าข้อบีดมันต่างกันตรงนี้ตรงนี้แต่เอาไปใส่ใช้ได้ ในที่นี้เนี่ยผมมาสรุปให้ฟังนะครับใช้ได้ในที่นี้เนี่ย ไอ้เฟืองน่ะมันใช้ปั๊ม2ทีได้ครับแต่จะเอาฝาปิดเข้าไปเนี่ยไม่ได้นะครับ เอาฝาปิด เนี่ยผมอันนี้ไม่มีมัดไฟอันนี้มีมัดไฟ มันติดอะไรรู้ไหมครับสังเกตไหมครับว่าผมกอออกเดี๋ยวผมว่ามันกอออกมันก็ยังไม่เท่าไหร่เดี๋ยวผมไปขึ้นมิลลิ่งออกเลยครับ แล้ว ผมเอาฝาเนี่ยครับ ฝาที่ไม่มีมัดไฟมาเสียบใส่เลย ก็ยังติดนะครับ เข้าไม่ได้นะครับประมาณ3มิลนะครับ คือน็อตเนี่ยครับ น็อตตัวนี้ครับอันนี้ที่ยังไม่กอนะ มันติดตรงสันเนี่ยเห็นไหมครับสันเนี่ยในรูเนี่ยเราเลยต้องกอออกตัวนี้ผมกอแล้วแต่ก็ยังเข้าไม่สุดครับ เพราะว่า เขาเรียกอะไรอะ เพราะว่าข้อเราอะมันใส่เป็นของบีดผมลองเอาฝาบีดนะครับ มาใส่ได้เลยไม่ติดอะไรเลยนะฮะ เนี่ยสนิทเลยนะครับขันน็อตก็คือสนิทละ ผมก็เลยมาทำการ สรุป ให้ฟังว่าผมเอามาวัดดูข้อบีดมีฝาบีดนี้ก็มีตัวนี้นะครับ ฝาโนวาก็มีเหมือนกันนะครับแต่ข้อแตกต่างกันคือ ตัวมัดไฟตัวนี้ครับมันลงไปต่ำกว่าของโนวาของเทน่านะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะ ใส่ฝาเทน่าเพราะเราใส่ฝาบีดไม่ได้เนาะเพราะมันมีไดสตาร์ท ที่ปิดไดสตาร์ทคือมันไม่เข้ากัน การที่เราจะแปลงตรงนี้ได้ครับก็คือเราจะต้องเอาฝาเทน่าเนี่ย มา milling ตัวนี้ลงครับรูน็อต เดี๋ยวผมจะขึ้นเครื่องกลึงคว้านออกเลย คว้านให้มันกดลง ให้จานให้มัดไฟมันลงไปข้างล่างแล้วคว้านรูเพื่อ ให้มันต่ำลงนิดหน่อยฮะ คือเพราะว่าผมมาสังเกตดูตรงนี้มันก็มีสันตัวนี้ผมกอสันออกหมดแล้วก็ยังไม่สนิทแสดงว่ามันไม่ได้ติดที่สันแล้วครับ มันติดที่มัดไฟด้วยแล้วก็สันด้วย รวมๆกันอันนี้เป็นคลิปสรุปทางฝั่งจานไฟนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ